ย้อนรอยอะไหล่นะครับวันนี้เราจะย้อนกลับไปดูเรื่องราวของน้ำมัน power นะครับของเหลวที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นและถ้ามันหายไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบแค่ไหนไปฟังกันครับก่อนจะมีน้ำมัน power นะครับย้อนกลับไปในยุคก่อนปี 1950 เนี่ยรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้พวงมาลัยแบบ manual steering นะครับคือหมุนด้วยแรงของคนล้วนๆเลยไม่มีตัวช่วยนะครับถ้ารถจอดอยู่เฉยๆแล้วหมุนพวงมาลัยนะผมบอกได้เลยว่ากล้ามขึ้นแน่นอนครับขอย้อนกลับไปสั้นๆในคลิปก่อนนะครับคนที่คิดค้นแนวคิดนี้ขึ้นมานะครับก็คือวิศวกรท่านหนึ่งที่ชื่อว่าฟรานซิสเดวิดนะครับเขาพัฒนาระบบ power เนี่ยขึ้นมาแต่ระบบนี้เนี่ยถูกใช้งานอย่างแพร่หลายครั้งแรกนะครับในปี 1951 กับรถยนต์ที่ชื่อว่า Chrysler Imperial นะครับก็เป็นรถยนต์รุ่นแรกนะครับที่ติดตั้งระบบ power และออกจำหน่ายนั่นเองครับน้ำมัน power นะครับเป็นของเหลวไฮดรอลิกที่ใช้ส่งแรงจากปั๊ม power เนี่ยไปยังชุดขับเคลื่อนพวงมาลัยมันทำให้คุณเนี่ยหมุนพวงมาลัยได้เบาขึ้นโดยเฉพาะตอนจอดรถหรือตอนที่ขับในเมืองรถติดๆที่ต้องเลี้ยวบ่อยๆแล้วถ้าน้ำมัน power เนี่ยมันรั่วหรือมันแห้งพวงมาลัยเนี่ยมันจะแข็งนะครับหมุนยากแล้วมันอาจจะมีเสียงหอนของปั๊ม power ตอนที่เราหมุนด้วยและที่แย่กว่านั้นนะครับก็คือปั๊ม power เนี่ยก็อาจจะพังหรือว่าท่อแรงดันต่างๆนะครับอาจเสียหายในตอนที่เรากำลังขับอยู่นั่นเองครับในปัจจุบันนะครับน้ำมัน power เนี่ยมีอยู่หลายแบบนะแต่ว่าแบบหลักๆเนี่ยจะมีอยู่2ชนิดก็คือแบบแรกเนี่ยก็คือแบบธรรมดานะก็คือเป็นน้ำมันไฮดรอลิกทั่วไปนะครับและแบบที่2เนี่ยคือเป็นน้ำมันชนิดสังเคราะห์พิเศษนะครับบางยี่ห้อเนี่ยจะใช้ร่วมกับน้ำมันเกียร์อัตโนมัติหรือน้ำมัน ATF หรือมีสูตรเฉพาะสำหรับผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ต่างๆครับถ้าคุณใช้งานรถในสภาพอากาศที่ร้อนนะครับฝุ่นเยอะแล้วก็ขับทุกวันเนี่ยน้ำมัน power ที่ควรเลือกใช้นะครับก็ต้องทนความร้อนได้ไม่เสื่อมง่ายนะครับวันนี้ผมขอแนะนำน้ำมัน power ยี่ห้อ New Air นะครับน้ำมัน power ที่มีสูตรเฉพาะนะครับสำหรับรถยนต์ที่ใช้พวงมาลัยไฮดรอลิกทุกประเภทสูตรพิเศษก็คือสูตรยืดอายุการใช้งานนะครับข้อดีของเขานะครับก็คือป้องกันการเสื่อมจากความร้อนนะครับสูตรยืดอายุการใช้งานเนี่ยเป็น main หลักของเขาเลยลดเสียงหอนนะครับใช้ได้กับทั้งรถญี่ปุ่นแล้วก็รถยุโรปนะครับที่ใช้ระบบ power ทั่วไปและที่สำคัญนะครับน้ำมัน power ตัวนี้ผลิตภายใต้มาตรฐาน OEM ของน้ำมัน power จริงๆนะครับมั่นใจได้เลยว่าใส่แล้วเนี่ยรถคุณจะเลี้ยวนิ่มเหมือนรถใหม่ป้ายแดงแน่นอนครับในรถยนต์รุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นนะครับก็เปลี่ยนเป็น rack แบบไฟฟ้ากันหมดแล้วซึ่ง rack ไฟฟ้านะครับจะไม่มีน้ำมัน power นะต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะครับว่ารถของเราเนี่ยเป็น rack น้ำมันหรือ rack ไฟฟ้าต้องใช้น้ำมัน power หรือเปล่าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสรุปส่งท้ายครับเจ้าน้ำมัน power นะครับคือของเหลวที่ทำให้คุณเนี่ยขับรถได้สบายมากขึ้นนะครับแต่ถ้ามันรั่วเนี่ยคุณอาจจะขับรถเหมือนกำลังเล่นเวทไปตลอดเลยหมั่นตรวจเช็คอย่างเป็นประจำนะครับเติมให้ถูกชนิดแล้วอย่าปล่อยให้แห้งเป็นอันขาดเพราะอะไหล่แบบนี้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเวลาเสียทีเนี่ยบานปลายหลายตังค์เลยครับและถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ